ในเรื่องของการใช้ยา PrEP นะคะ ซึ่งเป็นยาที่ใช้ป้องกันก่อนการมีความเสี่ยงในการที่จะสัมผัสกับเชื้อ hiv กับกลุ่มคนข้ามเพศเนี่ยค่ะ ก็เป็นประเด็นที่กำลังมีความสนใจกันเป็นอย่างมากนะคะ เนื่องจากว่าเรายังมีข้อมูลที่ค่อนข้างจำกัดจากการศึกษาวิจัยต่างๆที่ทำมาในอดีตเกี่ยวกับเรื่องของ PrEP ในกลุ่มประชากรนี้นะคะ เราทราบกันดีว่าในกลุ่มชายมีเพศสัมพันธ์กับชายในผู้ที่เป็นผู้ที่รักต่างเพศนะคะ หรือว่าแม้แต่ผู้ที่ใช้ยาฉีดแบบฉีดเข้าเส้นนะคะ ยาเสพติดแบบฉีดเข้าเส้นเนี่ยค่ะ การใช้ PrEP ก็สามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อ hiv เนี่ยได้ตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ แต่ในกลุ่มคนข้ามเพศแล้วเนี่ยค่ะยังมีข้อมูลตรงนี้ค่อนข้างจำกัดนะคะ แต่จากข้อมูลเท่าที่มีอยู่เนี่ยค่ะ ก็ทำให้เราทราบว่าไม่น่าจะมีเหตุผลใดๆที่จะทำให้การใช้ PrEP ไม่มีประสิทธิผลในการที่จะป้องกัน hiv ในกลุ่มคนข้ามเพศนะคะ และไม่น่าจะเป็นข้อที่จะต้องกังวลว่ายา PrEP ที่ใช้เนี่ยค่ะ จะสามารถไปตีกันกับฮอร์โมนนะคะที่ใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนที่ใช้ในการข้ามเพศเป็นหญิง หรือฮอร์โมนที่ใช้ในการข้ามเพศเป็นชายนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นคนข้ามเพศและมีการใช้ฮอร์โมนบำบัดอยู่ก็สามารถใช้ PrEP นะคะได้โดยที่ไม่ต้องไปห่วงว่าจะทำให้ระดับของฮอร์โมนลดลง หรือว่าจะไปทำให้ประสิทธิผลในการป้องกัน hiv ของ PrEP ลดลงแต่อย่างใดนะคะนอกจากนั้นเนี่ยค่ะก็อาจจะยังมีข้อกังวลเรื่องของการใช้ PrEP ที่ทำให้เกิดผลข้างเคียงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไตนะคะที่เราทราบกันดีว่าเกิดจากตัวยาทีโนโฟเวียเนี่ยค่ะได้นะคะจากข้อมูลเท่าที่มีอยู่ก็เช่นเดียวกันค่ะการใช้ฮอร์โมนบำบัดเนี่ยจะเป็นฮอร์โมนที่จะมีการขับออกทางตับเป็นหลักนะคะในขณะที่ตัวยา PrEP ก็จะขับออกทางไตดังนั้นก็จะไม่ได้มีการที่จะมาตีกันแล้วทำให้เกิดผลข้างเคียงทางด้านของไตหรือทางด้านของตับเนี่ยค่ะเพิ่มขึ้นสามารถใช้ร่วมกันได้อย่างปลอดภัยค่ะ